กราบเรียนท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติที่เคารพครับกับผมบวรศักดิ์ อุวรรณโณในฐานะ ประธานคณะกรรมาธิการ ขออนุญาตท่านประธาน ใช้เวลาสั้นๆชี้แจง ท่านสมาชิกสยุมพร และสมาชิกบางท่านที่อภิปรายเมื่อวานนี้ ถึงความสัมพันธ์ ของบทบัญญัติสามส่วน ส่วนที่หนึ่งว่าด้วยสิทธิเสรีภาพ ส่วนที่สองว่าด้วยแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ และส่วนที่สามว่าด้วยการปฏิรูป ท่านประธานครับกรรมาธิการยกร่างได้ทำเอกสารชิ้นหนึ่งขึ้นมาเสนอสภาแห่งนี้ เป็นเอกสารประกอบการพิจารณา โดย นำเสนอให้ท่านสมาชิกเห็นภาพความเกี่ยวเนื่องของสามภาคสามหมวดด้วยกัน และจะกราบเรียนชี้แจงสภาพบังคับของแต่ละส่วนดังนี้ครับ ท่านประธานครับ เรื่องใดก็ตาม ที่มีความแน่นอนแล้ว ว่าเรื่องนั้นเป็นสิทธิ์ หรือเสรีภาพของประชาชนหรือของพลเมือง สิทธิ์ ตามกฎหมายหมายถึงผลประโยชน์ที่กฎหมายรับรองและคุ้มครอง ย่อมต้องเกิดก่อให้เกิดหน้าที่แก่รัฐ เพราะฉะนั้น บทบัญญัติที่ท่าน คณะกรรมาธิการสิบแปดคณะเสนอมา เรื่องใดที่มีวัตถุแห่งสิทธิ์ คือว่ารัฐต้องทำอะไร ขอบเขตแห่งสิทธิ์ คือต้องทำแค่ไหน เรานำมาเขียนไว้ใน หมวดสิทธิเสรีภาพครับเพราะมันก่อให้เกิดหน้าที่แก่รัฐทันที ดังที่ปรากฏในมาตราสามสิบของร่างรัฐธรรมนูญบอกว่า สิทธิของบุคคลที่รัฐธรรมนูญนี้รับรองไว้ก่อให้เกิดหน้าที่แก่รัฐและหน่วยงานของรัฐในการดำเนินการให้สำเร็จผล แต่การดำเนินการดังกล่าวให้รัฐดำเนินเพิ่มขึ้นตามความสามารถทางการคลัง และถ้าท่านประธานและท่านสมาชิกจะเมตตาเปิดไป มาตราสามสิบสอง วรรคสาม ก็จะพูดชัดว่าบุคคลย่อมสามารถใช้สิทธิทางศาลเพื่อบังคับให้รัฐต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติในหมวดนี้ได้โดยตรง ก็แปลว่าเรื่องใดก็ตามที่มันชัดเจนแล้ว ทั้งวัตถุแห่งสิทธิ์ว่าต้องทำอะไรโดยรัฐ แล้วก็ขอบเขตแห่งสิทธิ์ต้องทำแค่ไหน พอเขียนในหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่งเป็น จะเป็นสิทธิมนุษยชนก็ดีจะเป็น สิทธิพลเมืองก็ดีรัฐต้องทำครับถ้าไม่ทำฟ้องได้เลยครับ ทีนี้อีกหมวดหนึ่ง คือหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ ตรงนี้ทำไมเอามาใส่ไว้ในหมวด ในภาคสองว่าด้วย ผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมือง เพราะว่าถ้าเราเปิดไปดูมาตราเจ็ดสิบแปด มาตราเจ็ดสิบแปดเขียนไว้ชัดครับว่า บทบัญญัติในหมวดนี้มีไว้เพื่อเป็นเจตจำนงให้รัฐดำเนินการตรากฎหมายและกำหนดนโยบายในการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็มี สภาพบังคับคณะรัฐมนตรีเอาไว้ ถ้าท่านสมาชิกจะเมตตาเปิดตามไปในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บอกว่าคณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินต้องแถลงต่อสภา ต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา และต้องชี้แจงต่อรัฐสภาให้ชัดเจนว่าจะดำเนินการใดในเรื่องใดในระยะเวลาใด เพื่อบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐโดยไม่มีการลงมติไว้วางใจทั้งนี้ภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่เข้ารับหน้าที่ แปลว่าคณะรัฐมนตรีต้องแถลง ว่าจะทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐเนี่ยกำหนดไว้ชัดในมาตราเจ็ดสิบแปดว่า รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องทำ เป็นแนวทางในการออกกฎหมายและกำหนดนโยบาย แล้วก็รัฐบาลต้องแถลง ว่าจะทำอะไรบ้าง แต่ว่าบทบัญญัติในหมวดนี้เนื่องจากจะอยู่คู่รัฐธรรมนูญตลอดไปจนกว่ารัฐธรรมนูญจะถูกเลิกหรือแก้ แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐจึงเปิดโอกาสให้รัฐ เลือก ว่าจะทำอย่างไร how หรือจะทำเมื่อใดเว้น และในทางปฏิบัติที่ผ่านมาท่านประธานครับ ผมมีคำแถลงนโยบายของรัฐบาลที่ใช้หลักนี้มาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ถึง ห้าสิบ นโยบายของคณะรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแถลงต่อสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นโยบายของคณะรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแถลงต่อรัฐสภา ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถ้าท่านประธานและท่านสมาชิกมีนโยบายนี้อยู่ในมือ ก็จะพบว่า นโยบายนี้มีระยะมีการแถลงนายกขึ้นมาอ่าน อย่างของคุณอภิสิทธิ์นี่สามสิบหกหน้า อ่านไปเรื่อยนะฮะ นโยบายในเรื่องความมั่นคงในเรื่องการต่างประเทศในเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็วิธีทำจริงๆนะคือเขาทำเป็นภาคผนวกเท่านั้นแหละ ภาคผนวกตรงนี้ เขาก็เอานโยบายที่เขาพูดไว้ข้างหน้านั่นนะมาใส่ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พูดถึงแนวนโยบายพื้นฐานว่ารัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราช แล้วเขาก็บอกนโยบายของคณะรัฐมนตรีดำเนินการในปีแรกอยู่หน้าไหนหน้าห้า เพราะฉะนั้นเป็นอย่างนี้ทุกรัฐบาล แปลว่าแนวนโยบายพื้นฐานนี่ต้องทำ แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ย นโยบายรัฐบาลมันสอดคล้องกับแนวนโยบายทั้งนั้นนะแล้วเขามาทำเป็นตารางแนบท้ายแล้วคนทำจริงๆนี่คือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และสภาพัฒน์ครม.ไม่ได้ทำนะฮะ ทีนี้ ถ้าอยู่ในหมวดปฏิรูปท่านประธานครับ ถ้าอยู่ในหมวดปฏิรูปนั้นขอกราบเรียนท่านประธานว่า ความแตกต่างของการที่กรรมาธิการนำเรื่องสำคัญของคณะกรรมาธิการสิบแปดคณะไปเขียนไว้ในหมวดปฏิรูป ก็เพราะว่าประการที่หนึ่ง รัฐมีหน้าที่ต้องทำ เขียนไว้ชัดในเรื่องหมวดปฏิรูป ว่าบทบัญญัติในภาคนี้ก่อให้เกิดความรับผิดชอบแก่รัฐสภาคณะรัฐมนตรีหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานและพลเมือง ที่จะต้องจัดให้มีการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองตามหลักการและระยะเวลาที่กำหนดในรัฐธรรมนูญนี้ ต้องทำนั้นไม่ใช่ต้องทำธรรมดาเหมือนแนวนโยบายพื้นฐานที่ต้องทำตลอดเวลาตลอดไปนะ แต่ต้องทำในหมวดปฏิรูปนี่คือต้องทำภายในเวลาที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่นมาตราสองร้อยแปดสิบห้า วงเล็บหนึ่งบอกว่า ให้มีการปฏิรูปด้านการบริหารท้องถิ่นตามแนวทางดังต่อไปนี้หนึ่งตรากฎหมายจัดให้มีกลไกที่จำเป็นสำหรับการจัดตั้งองค์กรบริหารท้องถิ่นเต็มพื้นที่ในจังหวัด ให้เสร็จสมบูรณ์ภายในหนึ่งปีนับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ นี่แปลว่าคณะรัฐมนตรีจะเที่ยวเขียนนโยบายง่ายๆแบบนี้ว่า ไอ้ที่ตัวแถลงไปนั่นนะทำแล้วไม่ได้ ต้องทำให้เกิดขึ้นจริง ตามมาตราสองร้อยแปดสิบห้าภายในหนึ่งปีถ้าไม่เกิดขึ้นจริงมาตราหนึ่งร้อยสองจะมาใช้บังคับทันทีเลย มาตราหนึ่งร้อยสองเขียนไว้ชัดว่า บุคคลซึ่งมีหน้าที่โดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีรัฐสภา และหน่วยงานหัวหน้าหน่วยงานที่มีหน้าที่เนี่ย ถ้าไม่ทำเนี่ยให้ถือว่าเป็นการละเว้น ปฏิบัติหน้าที่และในกรณีที่เกิดความเสียหายขึ้นผู้เสียหายย่อมฟ้องรัฐให้รับผิดชดใช้ค่าเสียหายได้ เป็นอันว่าถ้าเขียนในหมวดปฏิรูปเนี่ย มันเกิดแน่ นอกจากเกิดแน่ที่คณะรัฐมนตรีรัฐสภาต้องทำแล้วยังมีกลไก กำกับ ให้ทำคือสภาการขับเคลื่อน การปฏิรูปซึ่งเขียนไว้ในมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้า และคณะกรรมการ ยุทธศาสตร์ เพื่อการปฏิรูปประเทศ กำกับให้ทำตามที่เขียนไว้ในสองร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็มีกระบวนการเสนอกฎหมายด้วยวิธีการพิเศษ ในมาตราสองร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นความต่างกันระหว่างแนวนโยบายพื้นฐานซึ่งเป็นหลักการในการ ตรากฎหมายและการบริหารราชการแผ่นดินที่ฝ่ายบริหารหรือสภาจะเลือกทำอย่างไรเมื่อใดก็ได้เนี่ย แต่ต้องทำตลอดไปนะเท่าที่มีรัฐธรรมนูญอยู่ กับการที่เกิดขึ้นในหมวดปฏิรูปก็คือคุณต้องทำต้องทำให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดถ้าไม่เสร็จจะมีสภาพบังคับตามมาตราหนึ่งร้อยสอง ด้วยเหตุดังนี้เรื่องสำคัญที่เสนอมาจากคณะกรรมการปฏิรูปสิบแปดคณะ คณะกรรมาธิการจึงเห็นว่าจะต้องทำ จึงนำไปใส่ไว้ในหมวดปฏิรูปครับ นี่คือสภาพบังคับของสามหมวด ที่มีความเกี่ยวโยงกันแต่สถานะบังคับไม่เหมือนกัน กรรมาธิการจึงทำเอกสาร ประกอบมาให้ท่านสมาชิกดูทั้งสามเรื่องนี้ไปด้วยกันครับกราบขอบพระคุณครับ